มาส่งนักเลงไปสาวน้อเบาวแก่นน้อดีอ่ะฮาวนอ้อวัอนี้กันมาส่งคนดังเนาะสไปบ้านกกน,นันกแก้วฮะเจ้าเจ้าไปบ้านนา,ากแก,ก้วหรอวะเอ<า>เอเดี๋ยวเดี๋ยวไปคอยไปสงไป่งวัน<ด>น,นี้กันมาหาคนดังนักเลงไปซาวนะอนาคตลูกบ้านจะกระบินน้อบุญน้ออยู่ซี่อยูซี่บอมี่นะ ค่อย่อยมาสบายดีเอฟซีมิน้เฮาเอาค่อยเอาเงินให้บาอบเกนเด้อมมอนี้เด้อให้เพป็นใส่เสื้อพร้อมนอนมอนี้เนาะเสื้ออาขอบจัดเอออาจะหอกเพลงเนี่ยฝากให้พาวตัวควบมกียามมันช่วงนี้มีเพลงใหม่บอเพลงยังเอฟซีมากขนาดอันได้ทุกเพลงใหม่ต้องถอนไม่ถอนกียามมันไม่ต้องถอนไม่ต้องถอนอเอาอีกเอาอีก ฝากขอบใ FC นี่ยได้เงินไรอย่สิไปนาะเขาหายเนาะคนได้ขอบใจด้วย FC อ่าสิไปส่งพันโดยยยเาใบเอาเอาไปเออเอาเอาน้อง FC เนี่มหาแนเรื้องจะกับมหาฝอยแนเอย่วงนี้ช่วนนี้โปรยพายมหา่าสิวนี้ามหาอมาหาฝอยแนเต็มวนๆเต็มกำเนาเต็มแบบงานบุญงานบุญแบบใสเต็มสปีดเลยโอเค เอาตัวตัวมึงส่งขยาแม่มันอ่าขอบใจเอฟซีอะไรเด้อเอออีติวมึงเฮ็ดยังอีติวมึงไม่ได้แซงบิยักีะยั้งสบ้าบอกสติวเนี่ยมาสิจะบอกสติวว่าติวเอ้ยอย่ารอร้ายนทางขนุนนั่ะมาสิเอออีติวมึงจะรอร้ายทางขนุนนะพยายานรถต่ำมึงตายเนาะกบิตากักบอกติวเนี่ยมาใส่เสื้อเนี่ยมาสิคุณได้ใส่เสื้อเนี่ย หัวกันจะใส่ช่องใบสิหัวกันก็ใส่ชองใบเดี๋ยวเติ๋วจะนุ่งได้ผ้าสโลงกระบอกเบิ้ลจะนุ่งได้ผ้าสโลงกันอะไรก็บอกไปเลนว่าเพิ่นอู้มียังแต่ละมือหัดคอทันวันนี้บ่นน้ำมึงหู้มียั้งจะเอาจะเอาจักผ่านเอาสิบพันบ่แล้วเขาเขาขยันเงินใบสาวคนนี้กินบ่ไป็นสิบคือว่าจะเอาสิบพันเหรอตัวนั้นป่าไม่จังไหม่ตัวไหนตัวไหนวะเอาให้จังห้างให้จะมีเด้อดุ๊กเด้อเล็กเอาเล็กเยี่ย ซื้อมาอะไรจะให้เอาอว่ากาแฟ่มรุงสมากาแฟเอามาแล้วกกินกาแฟบ่ได้ไปบุญส่งเื่อไรยังบ่ปาก็ไปนะกจะไปรงมันซ่อนปากขีไปน้ำจืดเาขีั้นบนบุญย่่กว่าน้าปากกวจะไปร่องมันนะบากไปรงมันดุอน้าปากวขีน้ำจืดเนีขีทั้งไหนันบุบนใส่ขีขีทังนี้นะขีได้อันนี้ปาบุญมัน่วงกะบะมีมอดำเดือดจะยากเหร ขอบใจเจดาเดขอบใจเจดปาปากขวีกันั่งเงินใบสาวปากก็เลยเัือดพอนะขอบใจที่ดาเด๊วันนี้ขอบใจด้วยซีดาด้วยทิดาเครื่องเสาววันนี้เครื่องเสาโอเคเบิร์นแล้วขนมใบสาวนี่ จะสจไปบุญบ้านสิไรบุญน่ส้างงา่เน,นียพวานข้อวิสจะมาะนาบุญบันม่วงได้ป่ามาสิไปเบิงมอด้ำเดือกนะน้ำเดืองสิไรข้าจะจากมาตเซะอีะบุญหาเบ้นมีใบเส่าวะแต่มี่มหันด้ป่าเอ้ยเบ้นมีใบ้สา้านี่นี่ขี้มุนี่ใบชีบก็เอาเนาะเออก็เอาได้เลยใบชิบเอาอยู่วะเี่ยเอามาหนามา่อ,อนให้เบิงบไรวะจะบุคนหลัา สองใบตี๊ว้าใบชีพมันมีใบเดียวใบชีพมันเออโผลอในเบงกอได้บ้าเอาเอาน้องเพียงานะนะนะถ,ถนนั่วมถั่วกระยาแม่นะน้อมึงจักรานหนึ่งครบวะ,ะบ้าเอ้ยาว้วมบความกระยาแม่มันเออขอบใจขอบใจเอ้ยขอบคุณาาบานบ,านบ้าน่ใช้ปาม่นคอยวะโอ้ยอยู่ดอนตลาดค่อยได้ยินบอก 爸。哇哦哇